การตรวจสอบผลการสมัคร กดที่เมนูตรวจสอบผลการสมัคร กรอกข้อมูลของนักเรียนแล้วกดดำเนินการต่อ จะเห็นสถานะของนักเรียนดังตัวอย่าง ในกรณีที่ข้อมูลไม่ผ่าน นักเรียนต้องดำเนินการแก้ไขข้อมูล เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลใหม่อีกครั้ง โดยการตรวจสอบข้อมูลนั้นจะปรากฏข้อความจากเจ้าหน้าที่แจ้งว่าข้อมูลผิดพลาดตรงจุดใดเพื่อให้นักเรียนดำเนินการแก้ไข กดเมนูแก้ไข กรอกข้อมูลของนักเรียนให้ครบถ้วนแล้วกดดำเนินการต่อ จากนั้นดำเนินการแก้ไขข้อมูลตามที่เจ้าหน้าที่ได้แจ้งไว้ให้เรียบร้อย เมื่อครบถ้วนให้ยืนยันการแก้ไขด้านล่าง จากนั้นรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง ในการตรวจสอบข้อมูลจะเห็นสถานะว่านักเรียนแก้ไขข้อมูลแล้ว รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้ง ถ้าในกรณีที่ผ่านการตรวจสอบข้อมูลแล้ว สามารถดำเนินการชำระเงินได้ในลำดับต่อไป ข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบแล้วจะปรากฏดังตัวอย่าง ให้ดำเนินการชำระเงินในขั้นตอนต่อไป